ดีครับผมพี่น้องต่อกันอีกหนึ่งคลิปตอนเช้าครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาฟังนกอยู่ริม อ่างครับริมห้วยริมเขื่อนมันนกเอียงก็ตัวใหญ่แต่พี่น้องตรงมงอยู่ผม นกอย่างวะ มันเหลียวใหญ่บ่พี่น้อง โอ้นกกระปูด สนั่นครับผมเขาพเนียนมาเช้านี้ครับผม เนี่ยครับผมว่าจะใส่ต้นนี้ครับพี่น้อง นกมันอยู่ทางบนครับผมทางโซนขอไผ่ผมครับ ไปอยู่จังไหนเนาะยามเช้าพี่น้องไม่ได้ยินเสียงครับผม เงียบกริบแล้วครับเนี่ยยกสนั่นขึ้นใส่แล้วครับผมนี่ นี่ครับปกติมันจะขันอยู่พุ่มนั่นครับพี่น้องครับ พุ่มไกลๆบน นกตัวนี้ ขันอยู่แถวพุ่มนั่นแหละครับพี่น้องครับมาแถวต้นกล้วยนี่กอไผ่นี่เนี่ย พอดีว่ามีต้นไม้ใส่ครับผมข้างในครับ นี่ก็ข้างทางครับพี่น้องเอ้ย หลุ่นมันก่อนครับผม ไม้นี่ไม่ค่อยมีหม่องใส่ครับ โอ้โหเนาะรถก็เที่ยวเถอะเนาะโอ้ย รถเที่ยวอยู่สันพี่น้อง ตายห่าแล้ววันนี้ มอไซค์คือหลายแถวนี้ ฉะนั้นขันๆก็เลยหยุดจ่อยไปเลยก็ได้ เห็ดอยู่ไกลๆมีคารมอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ มันที่เป็นตัวไม้ป่ะพี่น้อง เอาเดียวครับผมจะนั่นคันขึ้นเขาเลยครับ โอ้ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย มีครบเบิดครับผมพี่น้องหนุนขัดมี ปวน ปวน ปวนพี่น้อง เอาเรื่องอยู่ครับตัวนี้พี่น้องครับ พอได้ครับพี่น้องครับ โอ้บ่ขยับเลยพี่น้องเอ้ยคือมันเอาไว้เนาะ อยู่ไสเนาะพี่น้อง อยู่สูงพี่น้องโอ้ย จะนั่นใส่ว่าสูงทำนะโอ้โหสูงพุ่นโอ้ยเนาะพุ่นโดดอยู่พุ่น ลงไปบนบาดนี่ โอ้ต้นไม้ก็งาหลายบัดนี้ โอ้ยบ่ลงมาเลยบัด ลงมาแล้วครับ ขยับลงมาเนี่ย ขยับลงมาอยู่ โอ้ยมีอ่างคำนึง รถมาแล้วพี่น้องออกแล้ว รถนี่ บ่ออก เริ่มขยับครับพี่น้อง โดดไปไหนแล้ว รถก็มา รถมาก็บ่สนแล้ว ลงมาโอ้ยเนาะ งาใหม่ก็หลายๆมันโอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิดแต่งาสิจับมันนี่โอ้ หาเหลี่ยมหาลายอยู่วนเข้าไปแล้วออกมาคือเก่าโอ้ ได้บ่น้อเนาะ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย บินเข้าบินออกหลายรอบ ขึ้นลงขึ้นลงอยู่เสียงพะเนียดลั่นแล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งครับพี่น้องครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับผมสนั่นเอาจนได้ครับพี่น้อง คารมหลายเติบอยู่ครับตัวนี้ก็ได้ พอได้ครับผม เรียบร้อยครับผมเสร็จสนั่นคือเก่า ดินแล้วครับผม สนั่นก็ดินเอาผมเอานกลงนะครับพี่น้องครับ หมานอีกแล้วสนั่นครับผม ฉะนั้นสอยอีกแล้วพี่น้อง สอยของดีซะด้วยเช้านี้ นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้พี่น้องเอ้ย เอาแล้วพี่ ได้สอยยังวะ ไอ้ดินฉะนั้นลูก สอยมันลงมา โอ้ยคอน ยางหมอครับพี่น้องเอ้ย อย่าเจอบัดนี้เสร็จลงมาแล้วครับผมสนั่นไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ <laughs> ขึ้นยากยังสิได้มาน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย เสร็จบอกสนั่นจนได้ครับผม <coughs> เนี่ยหมายมันเป็นหมายอยู่ข้าง อ่างเขื่อนใหญ่ครับพี่น้องอ่างใหญ่อ่างน้ำใหญ่ โอ้ทางผลเป็นอ่างครับผมแถวผมมาใส่นี่เป็น นี่แต่ต้นไม้ยาลาบน้ำครับผมเนี่ยโอ้ ต้นไม้กลางห่างๆดอกแต่ว่ามีนกตัวนี้แต่เมื่อนั้นผ่านมาได้ยินครับผม เอาครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิเมื่อนะก่อนครับผม อยากสวยเติบแล้วครับมื้อนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ